มาดูกันว่าทำไม Edwin ถึงเป็นที่รักของเรดโซน และความฮาอื่นๆอีก ไปดูกันเลย
บอกแค่ว่ามันไม่มีวันโดนมึงนั่งอยู่ โอมนะมะตับปะ กูเวลาไปนอนดีกว่ามั้งเนี่ยเอ้ย ถ้ากูโดนเลสโซนไอ้ชั่ว
แบงค์
ไอ้บอสไม่ได้ เฟี้ยวมากไปไปโดนกระทะป่ะ
ไปไหนแล้วพี่แบงค์ผมมีปืน
นี่ไง
พี่แบงค์ถอยพี่แบงค์ถอย
ไอสัตว์มงเอ้า โอ้ยเอ้า
เฮ้ย แบงค์ฆ่าน้องไอ้เหี้ย
ได้บักกี้แล้วค่ะรูปหล่อ
ไอ้เหี้ยเฟิร์นเหี้ยหญิงสัตว์
เออได้ได้
ขอปืนไปกระบอกนึง
เฮ้ย โอ้โห โทอินวัน
ไฟใครวะ
ไม่รู้ ไอ้บอยที่อยู่ในรถ
ตาย เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ไอ้
ฟังรถระเบิดไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
เฮ้ยมันติดแง่ไอ้โบอสไอ้โบอสลง
อะไรไอ้สัตว์
แล้วมึง ลงไปเพื่อนกูอยู่ลงไป
อุ้ย
ไอ้โบอสขึ้นมา เอ้าเอ้ย
เย็บแม่
โบอสกูสาเชิงไอ้นี่เอ้ย
ใช่เลย
สองหนึ่ง
ปิดไม่ได้นะครับ
แม่ หลอกสามหลอกซ้อน
หนึ่งหนึ่ง ให้มากินแล้วเราก็เข้าฮอต อัปปะตะปุยอัปปะสกุยอัปปะสกุยอัปปะสกุยปะกุยสกุยสปะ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 สกุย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 
กลับมาพบกับแผนที่แรกที่คุณได้โดดลงสู่สมรภูมิเดือด ในคืนสู่เหย้ารวมพลชาว พับจี Erangel Classic และพบกัน สิบสี่ พฤษภาคมนี้